ยาบปิดอ่ะพร้อมครับผมเออปัดแบบชีวิตมึงเคยเจอเรื่องผีอะไรประมาณนี้ปะ่ะเคยดิเจอทีไ่ไหนที่บ้านกูนั่นแหละยังไงก็คือแบบวันนั้นน่ะกูไม่ได้อยู่บ้านใช่ไหมเออแล้วพี่ชายอ่ะพาเพื่อนมานอนที่บ้านอันนี้คือเรื่องของพี่ชายนะเออแล้วเหมือนเพื่อนพี่ชายอ่ะอารมณ์แบบเป็นคนมีซิกเซน เออตั้งตั้งนานแล้วแล้วคราวเนี้ยจังหวะที่แบบจะนอนอะ่ะก็มันก็ไปกินเหล้ากันนั่นแหละมันไปกินกันปกติแบบทุกคืนอยู่แล้วไอพี่ชายกูอ่ะเออเราเราวันนั้นมันพาเพื่อนมาเพื่อนมันก็มาถึงปุ๊บเออจังหวะที่เพื่อนมันจะไปอาบน้ำมัง้งเพื่อนมันก็ถามพี่พี่กูว่าปอน้องมืงนอนบ้านด้วยหรอเพราะพอดีแบบกูเห็นแบบผู้หญิงผมยาวแล้วก็ขาวๆแต่สวย เดินเข้าไปในห้องนอ้องเพราะว่าห้องกูกับพี่มันอยู่ติดกันอะอเออแล้วท่านี้พี่กูก็แบบแบบมึงอํากูไปนะ่ะเออเออพี่พี่พี่กูก็ถามเพื่อนแล้วเพื่อนก็แบบว่าไม่ไม่ไม่ได้อํากูเห็นจริงเออแล้วพี่กูก็เลยบอกว่าน้องกูมันไม่ได้อยู่บ้านเออแล้วมึงเห็นใครแล้วมาไอ้เพื่อนพี่ก็ถามเพ่เพราะว่า,วาแม่มึงหรือเปล่า เออแม่มึนเดินขึ้นมาข้างบนหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่กูแบบแม่กูแบบตอนนั้นเหมือนแม่แบบอาการไม่ได้ดีขึ้นก็ยังยังนอนอยู่ข้างล่างอะ่ะเออแล้วแม่กูไม่ได้ผมยาวแบบยาวขนาดน,นั้นอะ่ะเออมันก็แบบไม่ไม่ใช่แม่แน่นอนเพราะว่าแม่อยู่ข้างล่างเออแล้วพี่กวนก็เลยแบบเออน่าจะไม่ใช่น,อน้องกูไม่ใช่แม่แล้วก็ก็ไม่รู้ว่าใครอะ่ะเออ,เ,อ,อเราเราแบบว่าแล้วมีใครเคยเจอคนนี้ปะ แม่กูได้แหละเออแม่มึงเคยเจอแบบไหนบ้างเหมือนแบบแม่กูชอบอยู่บ้านคนเดียวใช่ไหม,มแล้วก็เห็นผู้หญิงผมยาวนั่นแหละขึ้นเดินขึ้นาในบ้านไปก็คิดว่ากูกลับมาแล้วกูก็คือแบบยังไม่ได้กลับเออ,เอ,อประมาณนั้นก็แบบแม่แม่อยู่คนเดียวก็เจอนะช่วงที่แม่ป่วยอ่ะเขาเขาใส่ชุดยังไงทำไมเขาทุกคนถึงคิดว่าเป็นมึงหมดเลยเขาไม่ได้ใส่ชุดเหมือนกูด้วยนะ อาจจะผมยาวรหรือเปล่าเลยคือเพราะเป็นกูเพราะตอนนั้นกูผมยาวใ<อ>ส่ชุดแบบใส่ชุดสวยอะเขาบอกแค่เนี้ยเพื่อนเพื่อนพี่กูบอกแต่แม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 ,แม่ไม่ได้บอกแม่บอกแค่ว่าแบบผมยาวชุดสวยแต่แบบบอกว่าแบบเป็นชุดสวยแล้วก็สวย<อ>ไม่ได้เห็นหน้าหรอกแต่ดูจากทรงแล้วแบบสวยอะแล,แ,แล้วเขาแล้วา <ion> ห้องห้องหนึ่งะไม่เจอเลยหรอหรือฟันถึงเลยมีปะในห้องกูกูไม่เจอกูเป็นคนที่แบบเจออะไรยากมากอยู่แล้วแบบ ไม่ฝันด้วยแต่ช่วงนั้นกูนอนไม่หลับเพราะว่ากูอยู่หลอนๆน่ะออกลัวดีก็แบบพี่เล่าอ่ะกูก็แบบไม่กล้านอนเพราะกูก็ไม่รู้ว่าในห้องกูยังอยู่หรือเปล่าออหรือว่าไปอยู่ส่วนไหนของบ้านแต่พี่กูบอกว่ามันไม่เป็นไรหรอกเขาอ,อาจจะแบบเป็นเจ้าที่แบบมาดูแลบ้านหรือเปล่าเออแล้วแล้วแม่ก็บอกว่าตอนเข้ามามันคือบ้านใหม่ไงยังไม่ได้ไหว้พลายังไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะขึ้นบ้านใหม่เออแบบมาถึงก็อยู่เลยไม่ได้บอกไม่ได้อะไรเออสุดท้ายคือเราต้องทําบุญบ้านให้เขาใช่ไหมเออสุดท้ายก็น่าจะต้องทาบุญบ้านอ่ะทุกวันนี้กูยังไม่ได้ทาเลยเออมีมีแผนยังดูรอเลิกอยู่ตอนนี้ก็คือรอเลิกกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเลิกเมื่อไหร่แต่ต่อให้ทําเขาก็น่าจะยังอยู่นะเออเขาให้หวยกูไม่เล่นหวยไม่รู้แม่กูขอเปล่า นอาจาขอนะ่แม่อ่ะน่าเขาถูกไหมมีมีมีถูกไม่ถูกแม่กูถูกหวยด้วยกูขอแล้วต้องขอได้อะไรสักไปขอที่บ้านกูดีแต่กูไม่ไม่ไม่เคยขอเพราะกูไม่ได้เล่นแต่แม่กูเล่นแต่ถูกก็ถูกอ่ะถูกแม่กูขอขอขอตอนที่เจออ่ะก็แค่นั้นอ่ะก็ไม่ได้ขออีกเลย คือเห็นผีแล้วก็ขอเลยหรอมึงเออแม่แม่กูเป็นงี้เชื่อใจเด็ดเนาะเห็นผีแล้วก็ชอบขอหวยอะเออแล้วแล้วทุกวันนี้ยังไงยังมีเขายังมีมันเจออยู่ไหมแม่แม่ไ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 ม่ค่อยมีใครเจอแล้วไม่รู้ว่าแม่ไหวพาหรือเปล่าเออแต่กูกับพี่อะไม่เชื่อพี่กูจะอารมณ์แบบว่าไม่เชื่อแล้วก็ชอบแบบไม่รู้ว่าลบหลู่หรือเปล่าแบบชอบแบบคือมันไม่มีหรอกแม่ถ้ามี ถ้ามีพี่กูเห็นไปนานแล้วดิก็คือคนในบ้านไม่เห็นมึงกับพี่มึงไม่เคยเห็นเออแต่แต่คนที่เขาเข้ามาเขาเห็นไงนเออเออแหละพี่กูแบบอารมณ์แบบทาไมต้องทอําอ่ะเหมือนแบบไม่ค่อยเชื่อ,อ,อแล้วมันก็มีมีอีกคืนหนึ่งที่แบบมันได้ยินเองเออแบบมันนอนอยู่ใช่ปะแล้วกูก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านแล้ววันนั้นอะ่ะ มันได้ยินเสียงคนทําอะไรไม่รู้อยู่ที่ห้องกูแบบเสียงกุกกกุกกห้องกูอะห้องวิกแล้วนะซึ่งกูไม่อยู่บ้านวันนั้นอะพี่กูได้ยินเออแล้วพี่กูก็โทรมาว่าแบบป่าททาอะไรแบบมันดึกแล้วแบบเบาๆหน่อยกูก็บอกกูไม่อยู่บ้านกูแม่ไม่บอกหรอกว่ากูไปนอนบ้านพี่อะที่อื่นเออมันก็บอกว่าเอ้าเราเสียงใครอีกวะเนี่ยหี้อะ มันก็แบบเอาอีกแล้วแล้วแบบเนี้ยเอกูก็แบบไม่ได้อยู่แล้วแบบพี่ปอโทรมาเล่าแบบนี้แล้วกูจะกลับบ้านยังไงเอราห้องกูอีกแล้วเออแบบประมาณเนี้ยมึงพี่กูก็แบบแค่โทรมาถามว่ากูอยู่ไหมแล้วมันก็เราพ่อกูแบบไม่อยู่มันก็เออเออเออไม่เป็นไรให้เขาอยู่แหละมนลองเนี้ยอยู่ด้วยกันเออสุดท้ายก็คือยอมยอมให้เขาอยู่ต้องยอมแหละพะเขามาดีนี่เขาก็ไม่ได้แบบทํา ไม่ได้แบบไม่ได้แบบมาอาฆาตหรืออะไรอะเหมือนแบบอยู่ด้วยกันดูแลอ,ออเถ้าถ้าสมมติว่ามึงอยากสมมติวา่าเขาดูคลิปนี้อยู่มึงอยากบอกอะไรเขาก็ดูแลแม่กูด้วยแล้วกันเพราะว่าเหมือนเขาอยู่ดูแลอะดูแลดูแลแม่เออแม่กูก็แบบนั่นแหละประมาณว่าถ้าจะอยู่ก็ดูแลแม่ด้วยแล้วกันเพราะลูกไม่ค่อยอยู่บ้านเ แสดงว่าในส่วนตัวพี่พี่ปัดก็น่าจะเชื่อใช่ไหมเพราะของมีอยู่จริงเขามเชื่อเพราะว่าตอนแม่แม่กูรู้สึกว่าแบบแม่กูรู้สึกว่าเขาดูแลแม่กูไม่ได้มาไม่ดีอ่ะพรลูกมานนี้ก็ไม่ค่อยอยู่บ้านแล้วเคยเจอแบบจจางนไหมใช่แบบโตนนี่นะเจอแบบน่ากลัวหรอกที่โรงเรียนตอนมีสตีอ่ะนะ่รม่ว่าเรื่องมาสตีอ่ะ ไอ้เหี่ยอันนั้นน่ากลัวเรื่องรสตรียมีเยอะเต็มไปหมดเลยแต่ไม่เจอคนแไม่เคยเจอเองฮะจำเหมือนเหมือนเหมือนเคยแต่จำไม่ได้แบบลางๆว่ะออมันน่ากลัวมันเจอมันเจอเยอะจนแบบลืมอะแต่ว่าแต่กวเรื่าเล่าเลยาอลายคือแสดงว่าปากเป็นคนที่สามารถมีมีเิตสัมผัสอะไรเนี่ยไม่เห็นเห็นแบบเห็นแบบไม่ได้จัดจ้าถ้าสาขาดนนั้นต้องมีซิกเซนเลยอ๋อมีกูตอนเด็ก ผมไม่รู้ว่าคนหรือผีวะต,ต,ตอนเด็กๆตอนสามทุ่มมั้งเออกูอยู่บ้านเก่าแล้วกูบั่นกยานบ้านเก่านี่คือในกอนอะนะมงมึงต้องอธิบายบัวเข้าใจแต่คนที่ดูอะไม่เข้าใจมึงต้องอธิบายก่อนอ๋อเออ,เอ,อบ้านเก่าเป็นแบบบ้านบ้านพรข้าราชการอะอเออแล้วมันก็จะแบบเหมือนเป็นทางวนญอะถนนอะกูก็ออกมาปั่นจักรยานเล่นวนรอบหมู่บ้านอะ ก็วนไปเรื่อยๆไม่ได้คิดอะไรแล้วแบบอีมันจะมีมันจะมีมันจะเป็นทางบนแล้วตรงนี้มันก็จะเป็นน้ําอ่ะสองฝั่งอ่ะเออเป็นแบบสองฝั่งอย่างเงี้ยและอีมุมเนี้ยมันก็จะเหมือนมีกําแพงกําแพงกั้นน้ํากับกําแพงอ่ะแล้วกูก็ปั่นอยู่ตรงในถนนในหมู่บ้านกูอ่ะเออกูก็ปั่นแล้วกูก็มองเหลือบไปเห็นเหมือนมีเด็กแบบทําแบบนี้อยู่ตรงกําแพงอ่ะแต่ข้างหลังกับอย่างนี้เลยนะ ตอนนั้นกูเด็กแต่กําแพงตรงนั้นมันเป็นป่าแล้วกูก็คิดว่าแบบ<ม>เด็กเคีียที่ไหนมันจะไปอยู่ตรงอย่างนั้นตรงนั้นในป่าตอนกลางคืนวะ<ม>เออแล้วกูก็แบบกูก็เป็นคนไม่ค่อยกลัวกูก็แบบพยายามจอดดูอะ่ะ<ม>แล้วมันก็หายแล้วกูก็แบบก็น่าจะไม่ใช่ะไรก็แหละเพราะกูเป็นคนที่เวลาสงสัยกูต้องรู้ว่าแบบใช่หรือว่าไม่ใช่เออกูก็แบบ จ้องจนหายอ,ะอ่ะกูก็เลยอ๋อเด็กไม่น่าจะใช่เด็กหรือว่าเด็กมันกระโดดลงไปแล้วอะอะไรเงี้ยกูก็ยังคงคิดอยู่ในหัวแล้วกูก็ปั่นกลับบ้านโดยที่กูก็ยังคิดอยู่ว่าเด็กหรือว่าคนหรือว่าผีวะแต่ว่าถ้าเป็นเด็กก็ไม่น่าจะไปอยู่ตรงนั้นณเวลาตอนนั้นแล้วก็อยู่ในป่าแล้วก็กำแพงมันจะกระโดดขึ้นมาอยู่ตรงอย่างนี้ได้ไงวอะอะไรอย่างเงี้ยอืมคือกำแพง เออเออแตมันก็อยู่อย่างเงี้ยแต่มึงมึงเห็นหน้าเขาไหมมันมืดอะมึงแต่รู้ว่าแบบเป็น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 เด็กอย่างเงี้ยกอดกำแพงกอดกำแพงอย่างเงี้ยเคยดูหนังผีป่ะอ๋อที่กอดกำแพงมาโปะแต่หัวเอออย่างเงี้ยชโง่คนโง่ก็เลยต้องก็เลยต้องหยุดดูให้แน่ใจว่าแบบคนหรือผีแต่ตรงนั้นมันน่ากลัวจริงเว้ยคือเหมือนตอนนี้เป็นหลังรง เออใช่มันใช่มันเออฝั่งหลังโรงงานแล้วโรงงานข้างหลังอ่ะมันมันจะมีเหมือนแทงน้ำเก่าๆใช่ป่ะแทงน้ำสมัยน้ำมันยังมีอยู่เนาะใช่มัาเป็นกงแทงน้ำเก่าๆว่าข้างหลังคือไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยใช่แล้วกูก็แบบกลับก็ต้องดูให้แน่ใจไงพอกูสงสัยกูแบบถ้าเป็นผีอ่ะมันก็ต้องหายดิวะเออเออมันก็หายกูก็แบบเออน่าจะใช่แล้วกูก็ไปต่อเลย กลับบ้านอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะที่เจอจะจะแต่ก็แบบไม่ได้ลบดูนะแค่สงสัยเฉยก็เลยดูก็เลยดูดูให้แน่ใจแล้วแล้วแล้วมีอะไรอีกเอาเ็าเกษตรเกษตรมีเรื่องเล่าไหมโอ้ยเฮียเกษตรก็น่ากลัวเออมึงอยู่ป่างอ่ะป่างแม่งอยู่มานานแล้วนี่มึงมีอะไรมึงมีถนนมิพาเออเออ ช่วงที่มันมีแพรวาเก้าศพอ่ะเออเออเออออน่าก,กลัวมากคือแบบตรงนั้นคือแบบวินมอร์ไซค์อะเจอเจอหลายคันเลยวินมอร์ไซคตรงไหนอะวินนะมอร์ไซค์ในมอกูมันจะมีวินมอไซค์ตามประตูวิภาอ,อือออะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนช่วงนั้นน่ะที่มีคนตายเยอะๆตรงเส้นนั้นอะมีผู้หญิงโบกโบกวินมอไซคอีตรงประตูวิภาเออ,เอ,อ,เอ,อมอไซก็จอด แล้วแบบถามจะไปไหนอ่ะผู้หญิงก็แบบไม่ตอบอแล้วขับไปเรื่อยๆแบบหายเราไม่ใช่คันเดียวที่เจอคือช่วงน,นั้นเหมือนแบบวินจเจอเยอะมากเขาเมาเาล่วงเลยก็ไม่ใช่เยอ <c oughs> น่าจะเมา <c oughs> มันดึกมากเลยนะเว้ยแบบวินวิน,วนมอเตอร์ไซค์อ่ะอม,มันน่าจะหลังสี่ทุ่มแล้วอ่ะอเออพอมาตอนปัจจุบันปัจจุบันเนี้ยก็เหมือนเขาก็ไม่ค่อยอยากจะวิ่งกัน่ะ แต่กูไม่รู้ว่าตอนนี้มันผ่านมาหลายปีแล้วไม่รู้ว่าเขากลับมาวิ่งหรือยังช่วงนั้นอะ่ะแทบจะไม่แบบมีมีวินให้โบกเลยถ้าแบบกลับมาดึกดึกอะ่ะพอเมื่อก่อนตอนกูเรียนมหาหลายัยกูต้องสะพานตรงนั้นเลยรถเมล์มันจอดแล้วเราต้องเดินข้ามสะพานสะพานที่แบบมีโศกห้อยอะ่ะเออช่วงนั้นอะ่ะกูกูต้องเดินข้ามแต่ไม่มีวินเออไม่ <laughs> เ,เคย <laughs> เห็นอะไรอย่างงี้ว่าเคยเห็นปะไม่เคยกูไม่เคยอะ่ะเจ้าเนะ้ พรณ์าพเอเปาวเก้าศกเนี่ยคือคนที่เขานั่งรถตู้อะ่ะเขาก็เดินตกลงมาข้างล่างเลยอ่ะเออกระเด็นตกลงมาแล้วก็เกี่ยวอยู่ตรงสะพานลอยตรงเส้นวิภาทางเข้ามอกเกษตรอะเกี่ยวแขวนอยู่ตรงสะพานลอยอ่เออมันก็เ,เ,เลยตรงนั้นเกษตรเลยอ่ะเกษตรมันมีทางเข้าหลายทางมันเป็นประตูฝั่งวิภาวด,ดีอะ่ะอืมรเราเราเรามีใครเจออีกบ้านนอกจากพี่วิน มีแต่ว,วินเจอเพราะว่าวินมันขับรถตอนกลางคืนมันมีเรื่องในเรื่องเรื่องในชีวิตกลัวออมีแต่มีแต่เรื่องแม่แต่แบบแม่กูเห็นเห็นบอกว่าเป็นคนเดินทางบ่อยเคยเจอบ้างไหมเล้ออตอนเดินทางไปจงไังหวัดเคยแต่ไม่รู้คนหรือผีชอบคิดแบบคิดบวกอะ่ะเอ่ได้ปักไม่ได้ปักใจเชื่อ,อไงแบบ กูไม่รู้ว่าคนหรือผีทุกวันนี้กูยังสงสัยเลยว่าสิ่งที่กูเจอมาคนหรือผีแบบเวลาไปอย่างเงี้ยขับรถตอนกลางคืนอ่ะมันมีคนแบบอยู่ข้างทางอ่ะมันมืดมากเลยนะเว้ยมันเป็นป่าเป็นแบบดาแล้วกูดําำตัวดําๆแล้วกูก็ขับรถเร็วกูก็แบบไม่แน่ใจอะว่าแบบ <izon S 1> คนหรือผีวะไมก่กล้าคอนเซนเทรตคาลานั้นเดี๋ยวลดความก็ได้ให้แบบมองแล้วก็คิดว่าแบบ ตรงนั้นก็ไม่มีบ้านแล้วคนก็ยืนตรงนั้นคนเดียวมันเป็นไปได้ปะวะอะไรแบบเนี้ยก็ไม่รู้ว่าคนหรือผีอะมึงแ้ววก็มึงมึงแบบไปต่างจังหวัดนอน่างแบบไปโรงแรมอะไรเงี้ยน,ะนอนโรงแรมเหรอเออโรงแรมที่กูนอนอะไม่ค่อยมีแต่มีแต่มีพี่อยู่คนหนึ่งที่เป็นสขับคนเข้าเขอ่ะกระโหมะเออแล้วเขาแบบไปเข้าเขตที่ต่างจังหวัดะอะเขาเจอบ่อยเขาแบบ เขาเล่าว่าตอนนั้นอนะคือเคสเคสอิมเมอร์เจนซี่มันมีดึกๆอย่างเงี้ยเออเขาก็ต้องไปช่วยหมอเขาเคสตอนตอนกลางคืนอะเราเส้นภาคเหนือมั้งกูจาไม่ได้เขาไปโรงพยาบาลอะไรอะแต่เขาบอกว่าเขาขับเป็นเส้นภาคเหนือแล้วถนนมันก็แบบโค้งอะไรเงี้ยเออแล้วเขาก็เห็นคนน่าจะยืนอยู่ยืนโบกโดดเขาอะเออแล้วก็เขาไม่จอด เออเขาไม่จอดเขาไม่จอดอยู่แล้วเวลาเจออะไรแบบนี้ป่ะเขาก็ข ب, ออับว้ยแล้วเหมือนแบบตามด้วยเออแ,เแบบตามตามรถพี่เขาอะ่ะอ,อีเหี้ยกูแบบโคตรน่ากลัวผีแบบผีตามอะ่ะคือแบบเ,เขาเห็นว่าแบบตามมามเขาก็เหยียบ้ยแล้วเหมือนตอนนั้นน่ะเหยียบเหยียบจนเกิดอุบัติเหตุอ่ะแต่แต่แบบไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นตายคือรถคว่ำเลย รถรถชนแต่กูจําไม่ได้พี่เขาไปชนไกับอะไรพี่เขาแบบเขาขับหนีอะ่ะจนแบบเกิดอุบัติเหตุอะ่ะเออเราสาหัสไหมหรือว่ายังไงไม่ไ,ไม,ไม,ไม่ไม่สาหัสแต่เขาเข็ไม่ได้คือแค่แบบนิดนิดน,น,น,น้อยน้อยอะไรเงี้ยเออเออแล้วเขายังมาอีกไหมพอแบบชนเสร็จเขายตามอยูไรร่ไหมตอนนั้นพี่พี่เขาบอกว่าอะไรวะชนเสร็จพี่เขากูจาเขาสลบบอกว่ากูจําไม่ได้อะ่ะ แต่แบบพอชนเสร็จเขาก็แบบไม่ได้ตามแล้วอะเออซักูุตาไม่ได้วู่เขาจะกอกตเปล่าพี่เขาไม่ได้คู่กรณีพี่เขาชนกับข้างทางเออไม่มีอะไรมันมันมันมืดแล้วก็แบบนางก็ไม่ได้เป็นอะไรเยอะอะเราไม่ีคนมาช่วยไหมไม่ตอนนั้นตอนนั้นดึกมากแล้วอะนางก็พยายามพับต่อขับขับตอนนั้นแต่จังหวะนั้นคือแบบพี่เขาบอกว่าพี่เขาไม่ได้สนใจแล้วว่าแบบ มึงจะตามหรือมึงไม่ตามเรื่องของมึงแต่กูต้อง<ช>ไปให้<ด>ถึงถถกูก็ไม่รู้เหมือนพี่เขาหักหลบเปล่าแต่ว่าแบบไม่ได้ไม่ได้แบบตายอะ่ะไม่ได้เหมือนหักหลบแบบมีสติอะ่ะ<ม>เออแต่ไม่ได้ตายไม่ได้เจ็บนะใช่แต่แค่ไปห้องเคมไม่ได้<ม>เออน่าจะกำลังสะเทือนขวัญกำลังหลอนๆอยู่มัง้งแล้วคือไรคือ แล้วมึงตอนที่มึงอยู่สตีอะมึงเคยเจออะไรบ้างอย่างกูเนี่ยก็จะเจอแบบว่าห้องพิมพ์ดีมึงพราะฉชนั้นมึงทันกับกูิตอนมอสองมหนึ่งเออมห้องพิมดีอะไรเงี้ยมันก็จะแบบมีอะไรแปลกๆใช่ปะนี่นี้คืออย่างมึงเนี่ยแบบอย่างรงยินเนี้ยมีไหมห้องพิมพดีอ่ะกูจาได้ว่าเหมือนเคยเคยมีคนกลับบ้านกลับบ้านอะไรนะกลับบ้านเย็นปะเราเห็นแบบเห็นมีคนนั่งพิมพ์ดีอยู่จ๋อไม่เลี่ยหนีแล้วคืออันนี้เล่าอันนี้เล่าอางเย ือเหมือนัว่าวัาวานนั้นอนะเราพิมพ์ดีใช่ไหมด้วยความที่สกิลในการพิมพ์ดีอนะของกูอะมันช้ามากเวนะที่นี้เหมือนทุกคนแก๊งกูมันก็จะอรอเวมันก็แบบว่าอรอแล้วเ,เพื่อนกูก็ยืนรอใช่ไหมทีนี้คือยโออันไปขางนอกอกมมันก็กลับเข้ามาเหมือนเสียงพิมพ์ดีนะมึงมันดังมากแต่จริงมีแค่แบบไม่กี่คนนะมึงมันดังแบบเหมือนแบบยกแบบห้องอะแล้วก็กึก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 กเนี้ย เอออะไรเงี้ยมันก็เลยเข้ามามันก็แบบว่าเฮ้ยมึงมันเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แบบเหมือนบางทีมาไหนอยู่ข้างล่างเราก็มองขึ้นมาแต่ว่าตอนนั้นมันเป็นสมัยที่ห้องพิงดีเขาจะปิดเ้าอ่ะแบบคือจะยกเลิกอ่ะมันก็เห็นแบบนักเรียนผู้คนก็เห็นักเรเล่นเต็มเลยผู้ชอบเออเห็นแบบคนนักเรียนแบบปกติหรืออะไรประมาณเนี้ยเออทำหน้าอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบกูไม่รู้คืออย่างเงี้ยเรามันจะมีแบบ ลงยิมใช่ไหมลงยิมห้องน้าตาศิในอย่างที่แบบ 8, แปลกๆอะไรเงี้ยมันก็ตึกห้ามันมีนะเวยเออแบบมึงเคยเจอปะ่ะกูไม่เคยมีแต่คนเล่าให้ฟังแล้วก็เล่าเยอะจนแบบปวดหัวเลยห้องน้าตาศินก็มีเออห้องน้า,าสินยังไงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาเล่าสัปดาห์หน้านะจะไม่รู้ว่าจะเล่าเรื่องอะไรบ้างใครอปอกูสั่งให้มันมา ใครวะออ้ป้าที่เป็นนางลำเอออหรือไม่ใช่อายวะใครวะตอนนั้นอะกูจำไม่ได้ว่าใครเล่าให้กูฟังที่มันลำอยู่หน้ากระจกอะซ้อมลำมอะอ่าเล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 ่าซ้อมลำอยู่หน้ากระจกคนเดียวตอนเย็นแต่ห้องหน้าตสินมันก็อยู่ในลือจริงๆอยู่หน้ากลัวไม่ไม่แหม่หม่ต้องเล่าหม่ว่าที่ไหนก่อนกูต้องเล่าว่า โรงเรียนที่ไหนไม่ต้องบอกชื่อพูดต้องต้องพูดชื่อโรงเรียนเดียวเออพูดแค่ว่าเออเป็นโงรงเรียนนะั่นแหละแถวตรงปราการพูดแค่นี้พอเอออย่างเงี้ยแล้วก็ที่ไหนใครอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะไม่เข้าใจเออเอาไหมเออเป็นโรงเรียนสตีสตีด้วยไม่ได้ไม่ได้้ะปัดไม่ได้้วปัดไม่ถ่องลูกเรียนนะนะเป็นโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งอะแถวสมุทรปราการโรงเรียน <c oughs> ชื่อดังแล้วตอนนั้นกูเรียนอยู่ มอต้นมั้งเออแล้วเพื่อนกูเป็นนางลำมันก็แบบเล่าคือแบบอีเออห้องหน้าตาสินอ่ะมันก็อยู่ในลืบอ่ะอยู่ในหลือจริงๆแบบอยู่น่ากลัวเราพวกนางลำเขาก็ชอบซ้อมกันตอนเย็นๆนะเขาเป็นอะไรกันไม่รู้เนาะเสร็จแล้วมันก็ซ้อมของมันอยู่คนเดียวตอนนั้นอ่ะตอนนั้นกี่โมงแล้ววะห้าหกโมงแหละแบบนักเรียนมันก็กลับกันไปหมดแล้วมันก็ซ้อมแล้วมันก็ซ่อม ม,มันไม่ได้ส่องกระจกดีมันซ้อมอยู่หน้ากระจกกระจกมันจะบานใหญ่ๆอะ่ะในห้องนาตัดาสินอะ่ะเออแล้วมันก็เห็นเห็นผู้หญิงอีกคนลัมลำอยู่ข้างหลังอยู่ในกระจกเออแต่กลัวไม่ได้ถามว่าแบบหน้าตาเป็นยังไงแต่มันเห็นแค่ในกระจกแต่พอแบบหันไปก็แบบไม่ได้เห็นอะ่ะเออมันอยู่มันอยู่มันอยู่แค่ในกระจก พอมันเห็นอย่างนั้นมันก็แบบก็ไมนะ่ก็ไม่ได้ซ้อมต่อดิก็ต้องกลับเพราะว่าแบบหันไปก็คือแบบอยู่คนเดียวแต่พอแบบเออร์สองกระจกมีเพื่อนเฉยเลยอะไรแบบเนี้ยมันก็เออมันก็กลับแล้วกูจำไม่ได้ว่าตอนนั้นออนอะ,ะทำไมอ๋อขอโทษขอโทษโอเคโอเคอเดีเ๋ยวพี่ลงไปจ่า แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นอะน่าจะห้องอีห้องนั้นอะมันน่าจะมีเรื่องเรื่องราวอะไรงไงม,ม,มีใครตายบอกครูวาจำไม่ได้ตอนนั้นมันมันนานมากมึงครูันขอความจำสั้นกูจำไม่ได้แต่กูจำไม่ได้มันต้องมีมันต้องมีแบบมันต้องมีใครตายอะแบบจำมันจําไม่ได้กูจำไม่ได้กูจําได้กูจําเรื่องเรื่องต้นสายได้ คนใส่ตึกหา้าคือคนนี้จาได้คือโยฟองเชื่อป้ะมันจําอะไรเงี้ยเก่งทนายว่ามันเจอเยอะเออมันมันจาได้แม่นมากนึงมันเจอเยอะหรือเปล่าไม่ไม่ไม่ไมแกงกูเ่มีเคยมั้งแบบตอนตึกตึกห้าใช่ปะสมัยที่แบบมหนึ่งอะแล้วสมัยนั้นก็จะแบบว่าชอบชอบถ่ายรูปใช่ไหมแล้วเราก็ยืนอยู่ตรงข้างหน้าข้างหน้านะข้างหน้าตรงที่มันนี้ก็ไม้ใหญ่ๆแล้วเราก็ถ่ายรูกปกันเว้ยถ่ายรูปนะ รือเสร็จคือระหว่างที่เราถ่ายเราเห็นว่าแบบมีคนอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยอแต่ว่าในรูมันไม่มีแล้วก็เหมือนมีในต้นไทรอ่ะมันช่วงหนึ่งที่อันนี้กูเคยฟังแล้วพวกมึงเราอะใช่แล้วก็มีต้นทรายที่ว่าช่วงที่เขาจะตัดตัดต้นน้ำทีน่ะตัดต้นทราข้างหลังทิงอะคือเขาพยายามมาตัดหลายรอบเวมึงแต่ว่ามันไม่สําเร็จเวคือต้นทไรไมันก็จะอยู่มาพร้อมกับโรงเรียนเลยแรกๆอะตอนนี้เขาตัดไปยังไง ตัดไปแล้วตัดเพราะว่าเขาจะสร้างมาจอดรถแง่เออแล้วเขาจะตัดตัดเท่าไหร่มันก็ตัดไม่ได้อ่ะเอออนะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยเหมือนให้โรงเรียนอ่ะท,ทําวิธีเหมือนแบบว่าขอนะหนึ่งสองสามสี่ 3, 4, ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละถึงตัดได้แล้วก็มีมีอีกเยอะคือคนที่บอกว่าเรื่องโรงเรียนนี้เยอะก็คืออีปอแสดงว่ามันต้องจําได้กูอกูมีแต่ไม่ใช่ในโรงเรียนเป็นเรื่องตอนไปงานศพ อ uh huh. ่าาเราเรา่อเราไปงานศพบุรีเขาชอบบอกว่าให้ให้เอาใบไม้อะไรวะสักอย่างอะ่ะใบฝรั่งปะกูไม่รู้ว่าใบอะไรอะ่ะแม่กูชอบเอามาใส่กระเป๋าอะ่ะ uh huh. เออให้ใส่ก่อนไปเพราะว่าถ้าไปถึงงานแล้วมันจะไม่มีอะไรตามกลับมาประมาณเนี้ย uh huh. มันจะแบบกักแก้แก้แกเคสปะ่ะ uh huh. เออ,เ,อ,อเราเราวันนั้นอะ่ะกูก็ไปกับแม่อืม uh huh. เป็นงานศพใครญาติหรอ ยานเนี่ยแหละเออแล้วแม่กูใส่ใส่กระเป๋ากูหรือเปล่าวะน่าจะใส่นะแต่ตอนกลับไม่น่าจะมีแล้วนะเพราะว่าตอนกลับตอนกลับมาบ้านในกองอะคือมันต้องเหมือนแบบลงรถข้างหน้าแล้วเดินเข้ามาแล้วมันไกลอะเออมึงไม่ใส่หมวกกันน็อกฮะมึงไม่ใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมเลยต้องลงจากรถไม่ไม่ เหมือนแม่ให้เขาส่งแค่ข้างหน้าติดรถมากับยาแล้วให้เขาส่งแค่ข้างหน้าเราวริววนมันไม่มีก็เลยต้องเดินเข้ามาพอ,อเดินเข้ามาปุ๊บในขณะที่ระหว่างทางอะ่ะกูก็ได้กลิ่นกลิ่นอะ่ะกลิ่นแบบกลิ่นเหมือนที่งานศพอ,อ่ะเขาเรียกว่ากลิ่นอะไรวะกลิ่นแบบกลิ่นทูบอ,อ่ะตามมาตลอดทางเลยอ,อจนถึงหน้าบ้านอะ่ะกลิ่นก็หาย ได้กินเหมือนกันไหมแม่มันได้กินเหมือนกันไหมแม่ก็ได้กิน่นตักใบกัวไม่อยู่แล้วใบอะไรที่แม่ให้แก้คงแก้เค็ดน,น่าจะหายไปตั้งแต่อยู่ที่งานศพเออแล้วกูก็ถามแม่ว่าแบบทําไมทําไมกูได้กินทูปเออแล้วแม่ก็บอกว่าแบบเขาน่าจะตามมาส่งหรือเปล่าเขาคงเขาคง,งเป็นห่วงเออเพราะว่ากูบอกว่าทำไมใบที่แม่ให้กูมันไม่มีแล้วอะเออกูน่าจะทําหล่อนอะ เออแต่พอมาถึงบ้านก็กลิ่นก็หายนะก็แบบไม่ได้ไม่ได้ติดไปตลอดอ่ะก็คือแสดงว่าหลังจากเหตุการณ์นี้มึงก็คือเอาใบนี้ติดไปตลอดไะมถ้าไปงานศพไม่ติดไม่ติดแต่ก็ไม่เจออีกเออไม่เจออาจจะเป็นเพราะว่างานคนอื่นไม่ใช่ญาติหรือเปล่าเขาเลยไม่ได้เป็นห่วงเป่าว่าจะถึงมึงจะถึงบ้านหรือเปล่าแต่เป็นญาติเราเขาคงห่วงแหละสนิทญาติสนิทเลยเออก็คงห่วงแหละ ก็เลยเดินมาส่งขอบคุณนะแต่ไม่ได้ถามกูเลยว่ากูจะให้มาส่งเปล่าแต่ก็ขอบคุณแหละตอนถึงอ่ะแม่บอกว่าก็ขอบคุณหล่อนดีตอนเดินอยู่ระหว่างทางแบบได้กลิ่นทูบอ่ะเนี่ยในกองอะไอไอไอตรงเวิร์กไอเวิร์กมันจะมีเวิร์กข้างขวาเหมือนตรงที่มันกั้นข้างไอที่โกดังไอื้อเนี้ยน่ากลัวมากไอมวยแมงไล่ยั่ะ อ๋อพิพิธภัณฑ์อันนั้นน่ากลัวน่ากลัวจริงนี่ขบับรถมันเป็นของเก่าเว้ยมันเคยมีคนเจอว่าแต่กูมไม่เคยเจอ,ค,อ,ค,อคือที่ไหนคือที่บ้านพอก,กูพยายามจะไม่มองคือไอ้บ้านไอ้ป่าบ้านเก่ามันจะเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ทหารเรือ,อะจะเป็นบ้านพักเออเป็นบ้านพักข้าราชการแล้วข้างหน้าพิพิธภัณฑ์แล้วหลังถัาจากพิพิธภัณฑ์อ่ะจะเป็นลางเก็บของเก่าคือ ปืนเก่าแบบเเเออกูคยห็นนานแล้วอะหลายหลายปีเราลอยไม่รู้กี่ปีอะเออแต่มันเก่ามากอะประมาณนี้แล้วข้างหลังไอ้โต๊ะตรงเวงนั้นอะมันจะเป็นป่าๆมันจะมีบึงน้ํามีอะไรเงี้ยเออมันจะมีคลองมันจะมีป่าเออน่ากลัวน่ากลัวจริงอะนี่ยแต่เวลากูเดินกลับบ้านเมื่อก่อนกูไม่ได้มีรถแต่ตอนกูเด็กๆกูเดินกลับบ้านอะกูพยายามจะไม่มองฝั่งพิพิธภัณฑ์เพราะว่าเวลามองมอง ไม่ได้มองนะมันรู้สึกว่ามันมีคนมองอะ่ะพยายามแบบเราเราอย่างเงี้ยตรงๆไปมันมันเหมือนแบบมีใครคอนเซนเทรตเราอยู่เหมือนแบบเหมือนมีใครมองอะ่ะออทั้งที่ไม่ได้หันกลับไปมองอะ่ะเออเอเเวลาเดินผ่านอะ่ะมันจะรู้สึกแบบนั้นจนจนจะถึงไอ้ตรงเก็บจนจะพ้นตรงเก็บของเก่าถึงจะเลิกรู้สึกแบบนั้นเออแต่ตอนนั้นกูก็จะวิง่งถ้ากูเริ่มรู้สึกอะ่ะกูวิ่งเลย คนก็เยียป่ะก็อย่างไรก็ไม,ม่ยามป่ะไม่มีเวลาสามสี่ทุ่มไม่มียามนะพิพิธภัณฑ์อ่ะไอ้ตรนนะงข้างหน้าไงข้างหน้ามีแต่พอเดินพลยามไปแล้วอะ่ะโอ้ยเม,มื่อกี้เขาว่ามาแล้วอุ๊ว่าเขาไม่น่าจะได้ยินถ้ากูกี้กูไม่กี้กูวิ่งตอนนั้นเด็กไงกูก็เลยกล้าตอนเด็กกูกลัวผีมากเลยนะเว้ยโตมากูรู้สึกว่าแบบถ้าเขาไม่ทำอะไรกูก็พอแล้วอะ่ะเออเออ ไม่ไม่มาแบบน่ากลัวหรือมาให้ผ่านเหน็นผ่านๆมาแบบสวยๆอะไรเงี้ยแม่กูไม่กลัวแต่ถ้ามันน่ากลัวกูกก็กลัวอยู่อะ uh huh. ไม่เคยเห็นแบบน่ากลัว